สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง บอส ธันเดอร์ Channel นะครับผม วันนี้นะครับก็ มื้อนี้ผมสิเฮ็ดก้อยหอยครับ ผมสิเฮ็ดวิธีการทุกสิ่งทุกอย่างเลยให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้นี่ ผมมาซื้อผักซื้ออะไรครับนี่ครับ ซื้อมาไว้แล้วครับก็สิมีผักชีต้นหอมบักแตงอิหยังสิครับไปกินกับ ทางมาซื้อมันมาทางไปหน้าไปหยังเสียบนี่ครับดูบรรยากาศครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาเรานะครับ กำลังก่อไฟ ใส่ยังดังไฟนะครับ
ใส่ยาง
<laughs> ใส่ยางครับยัง
ยางยางกับไม้
ฮะ
ยางกับไม้
ยางกับไม่ ติดไปนี่ยังสีขึ้นมาติดไป
ติดแล้ว
อ๋อติดแล้วนะครับ นี่ครับเรามาดูวัตถุดิบกันวันนี้ เฮ็ดหยังอีกนี่ ฮะ
ไม่รู้จักไหม้บ่
<laughs> นี่ครับวัตถุดิบวันนี้ เอียงนี่ นี่ครับหอยตัวใหญ่ครับหอยเชอรี่บ้านเรานี่เอง เนี่ย นี่แล้วก็เอาขึ้นมาจาก ที่เราไปเก็บมานะครับ เราไปเก็บมา นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ ถือว่าต้มเสร็จแล้วนะครับ เอาขึ้นมา อันนี้คือวิธีการทำอะไรครับ เนี่ยเราก็มาแกะครับใช้ไม้เสียบเข้าไป <laughs> เสียบเข้าไปที่ตัวหอย เห็นปะ
อืม
ใช้เห็นในเบื้องกันนะ ปั๊บ แล้วก็ นี่ครับจะได้ออกมาเป็นตัวแบบนี้ครับ นี่ ตัดเอียงมันถิ่มอ่ะ
เอาแต่หัวมันเด็
ตัดหมองเบื่อหมองเมามันถิ่มได้จังตัด
นี่ครับ
แก้แล้วจัง แม่สิบอกว่าตัดหมองใดเคยเห็นมันบ่
หูอยู่
เคยเห็นมันบ่
ถ้าไม่รู้ว่าตัดถึงหมองวะ
ทีนี้ พอเราเอาออกมาแบบนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งวิธีการครับคือวิธีการที่เราจะเอา
อืม
อะไรออกครับ
เอาเมาส์มันออก
เอาเมาออกครับ <laughs> เพราะว่าเอาเมาออกครับ
เอาตรงที่กินแล้วมันเป็น
นี่ครับขั้นตอนต่อมานะครับนี่ก็คือเอาหอยนะครับออกมาจากเปลือกหอย ทีนี้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับนี่ครับ ดูครับ ดูครับท่านผู้ชมดูครับนี่อ่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เนี่ยดูครับดูตัว ทีนี้เราออกมาอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ ฮะขั้นตอนนี้ยังนี่
เอาตามันออก
เขาเอิ้นมาอีหยังก่อน
เอาตาบางทีมันเมาเมาออก
โอ้ เอาตาเมาเอาตาเขาเรียกว่าตาเมาครับตาเมาของหอยนะครับ นี่ครับ
ถ้าไม่เอาออกมันจะเมาไง
นี่ถือว่าไหนครับวิธีการดูครับปาดตรงนี้ปุ๊บ ไหนครับ เป็นยังซีนี่เอง นี่ครับตรงนี้เนี่ยอันตรายนะครับถ้าสำหรับใครที่จะทำเมนูนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับ นี่ครับสังเกตครับ มันจะมีที่ตรงถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยรับประทานเข้าไป อันตรายนะครับท้องเสียได้นะครับท้องร่วงได้นะครับเนี่ยมันจะเมาน้ำ
มันจะเมา
นี่ครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับ เมนูนี้ นี่ก็ ทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูครับ เนี่ยก็คือตัวหอย เอาตาเมาออกเสร็จเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผักต่างๆนะครับ ที่เราต้องใส่ อันนี้ นี่ยังนี่
หอมปี
หอมปี หอมแปรครับภาษาบ้านเราหอมแปร อันนี้ยังนี่
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ ต้นหอมตะไคร้นะครับ มีตะไคร้ มีมะนาวนะครับ แล้วก็ผักชี แล้วก็หอมแดงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ มีน้ำปลา เกลือผงชูรส ข้าวคั่วพริกนะครับ เนี่ยครับ พร้อม เอาครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับ เริ่มแล้วครับ นี่ครับอันดับแรก เอาหอยใส่ลงไปครับ ปั๊บเนี่ยใส่หน่อยใส่หลายเขาก็ เลือกเอา
พอป่ะ
ฮะ
พอป่ะ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ไหนก่อนครับผงชูรสครับนี่ครับใส่หน่อยแซ่บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ผงชูรสเข้าไปก่อนครับ หลังจากนั้น ตามด้วย พริกโอ้ยใส่หลายเลยใส่หลาย ต่อไปน้ำปลา โอเคโอ้สีสันสวยงามมากเลยครับ เนี่ยคนเนี่ยมันเข้ากันจักหน่อย ปื๊ด คัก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  <laughs> เนี่ย
เป็นตะเกียบแท้อะ
แดงจึ้งครึ่งมื้อนี้พี่น้อง เอาต่อไป <laughs> มะนาวครับบีบลงไป เพื่อความจี๊ดจ๊าด <laughs> ใส่มะนาวลงไปสักนิดนะครับ เพื่อความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็คนจังหน่อย ว่าสีสันไหม มันยังไงบัดนี้ ข้าวคั่วครับบัดนี้ ข้าวคั่วใส่เข้าไป เอา คนเอา ต่อเลยครับ ต่อไปครับ นี่ครับ หอมแปรหอมแปรหอมแดง หอมแดง ตะไคร้ เอ้าแม่หัวจำ <laughs> ตะไคร้ผักชีครับ นี่ใส่เข้าไป คน เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ สีสันน่ารับประทานบ่ ต้นหอมใส่เลยบ่
ไปแล้วเอ้ยวะ
เฮ้ยเหลือต้นหอมเหลือต้นหอม นี่ตัวมันยังครบสูตร นี่ละ ใส่เข้าไป เบิ่งครับบาดนี้คน นี่
ได้พักบนรถเนาะ
ใส่หมดเลยครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับเพื่อ เพิ่มสีสันนะครับให้มันน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ คักดีว่ะเมนูมื้อนี้ คักๆพี่น้อง เนี่ยครับ ก็เป็นอันว่านะครับเมนูนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเมนูก้อยหอยวันนี้นะครับ เรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับวิธีการทำ เมนูนี้ครับสำหรับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมฝากด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ